ค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับใหม่ค่ะ ใหม่จะพามาเปรียบเทียบนะคะ รุ่น SK 200-8 นะคะ แล้วก็ SK 200-9 นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมาพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนนะคะ ใหม่ขออนุญาตออกจากเฟรมก่อนนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นกันแบบชัดๆนะคะ คือเบื้องต้นเลยนะคะ รุ่น 9 อย่างที่เคยรีวิวไปบ้างแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะทางด้านซ้ายมือนะคะ รูปลักษณ์นะคะจะเหมือนกับ Mark 10 นะคะ หรือว่าขีด 10 นะคะ บ้านเรานะคะ หรือ YN15 นั่นเองนะคะ ส่วนข้างๆเรานั้นนะคะ ขวามือนะคะ ก็คือ SK 200-8 ค่ะ อันนี้ก็ หัวเก๋งนะคะ ก็ยังแบบเดิมนะคะ เหมือนรุ่น 8 บ้านเราเลยนะคะ แล้วก็แต่รุ่น 9 ก็คือรูปลักษณ์ก็คือเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะวนดูเอารุ่นไหนก่อนดีคะ ไปรุ่น 9 กันก่อนเลยดีกว่านะคะ อยากดูรุ่นใหม่กันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะก็ เป็นใบแท็กนะคะ ใบแท็กก็ยังเล็กอยู่เนาะ เพราะว่าประเทศญี่ปุ่นนะคะ เราก็จะพื้นที่ค่อนข้างแคบนะคะ ดังนั้นนะคะ ก็จะมีใบแท็กหลายขนาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 60 70 หรือว่า 80 เซนนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้สิ่งที่ให้มาก็คือ 60 เซนนะคะ สิ่งที่เหมือนกันอีกจุดหนึ่งที่เราจะสังเกตได้ว่าเอ้ยรุ่น 9 รุ่น 10 หรือว่าไงก็คือตรงนี้เลยถูกไหมคะ ความแตกต่างเพราะว่าถ้าเกิดเป็นรุ่น 8 เดี๋ยวเราเดินไปดูเนาะ counterweight เขาจะเป็นก้อนเดียวนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว body เขาอ่ะจะใหญ่กว่าค่ะ กว่ารุ่น 8 นะคะ เดี๋ยวเราวนไปดูด้านหลังค่ะ ก่อนที่เราจะผ่านคันนี้ไป เราต้องก้มดูค่ะว่ารถเราสวยขนาดไหนนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นช่วงล่างนะคะของรุ่น 9 ของเรานะคะ ข้างล่างนะคะสนิมถือว่าไม่เยอะเลยนะคะน้อยมาก แล้วก็ที่สำคัญนะคะเฟรมเดิมนะคะ ใบแท็กหนาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันช่วงใบแท็กค่ะ ว่าหนาจริงไหมนะคะ นี่ค่ะ ใบแท็กนะคะ คมกริบเลยนะคะ บาดเลือดไหลเลยค่ะ <laughs> ก็ตัวเดินนะคะก็ยังเหลือเยอะนะคะ แล้วก็ช่วงล่างก็ยังเดิมๆสวยนะคะ อันนี้นะคะก็ สิ่งที่ให้มากับรถคือ แบบนี้เลยนะคะ สีสันนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ชอบก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ หรือว่าทำสีใหม่นะคะ บอกเราได้เลยนะคะ เรามีห้องอบสีอย่างได้มาตรฐาน ISO ด้วยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่เขาให้มากับรถอยู่แล้วนะคะ มีแบตเดิมของเขานะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพวกแผงต่างๆนะคะ ดักจับนะคะ แมลงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ รถญี่ปุ่นพลาดไม่ได้ ต้องมีตัวนี้ค่ะ ตัวปรับ control นั่นเองนะคะ อย่างที่บอกค่ะ รถคันนี้สวยเลยนะคะ เพราะว่านี่ค่ะ ทุกอย่างนะคะ แต้มสีเดิมอยู่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญทำไมคะ ไม่ผุนะคะคันนี้ พูดเลยว่าสวยมากนะคะ ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปดูชั่วโมงกันด้วยนะคะ ตัวนี้ไปค่ะ เปิดเข้าไปด้านใน แอร์เย็นฉ่ำนะคะ ชั่วโมงนะคะก็คือ zoom in นิดนึงนะคะ แล้วก็ zoom out ค่ะ zoom in zoom out นะคะ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 6,600 ชั่วโมงนะคะ แอร์เย็นจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะคะ มาค่ะ โอเค เดี๋ยวช่างภาพกำลังปีนขึ้นมานะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่โหมด S นะคะ ซึ่งโหมด S เนี่ยก็เป็นโหมดแบบ normal ทำงานแบบปกตินะคะ ซึ่งรุ่น 9 นะคะ เคยบอกไปแล้ว ใหม่เคยรีวิวไปแล้วก็คือว่าประหยัดน้ำมันนั่นเองนะคะ มองเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวใหม่ช่วยถือนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็คือ บุ้งกี่เนาะ เป็นรูปบุ้งกี่นะคะ แล้วก็เดินเร็วนะคะ กระต่ายจ้ะ โอเค น้ำมันน้อยนิดนึงนะคะ ที่กระพริบไม่ได้มีปัญหานะคะ น้ำมันน้อย <laughs> ไม่ได้เติมน้ำมันนะคะ แล้วก็ตัวอื่นๆนะคะ คืออันนี้ก็มีวิทยุนะคะ ถ้าเปิดก็น่าจะเป็นเพลงญี่ปุ่น <laughs> อ๋อ เพลงไทย <laughs> เพลงไทยนะคะ แอร์เย็นนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ ด้านใน เดี๋ยวหลบนิดนึงนะคะ คันนี้เราก็มีการทดสอบนะคะ จ้วงดินจริงมาบ้างนะคะ จ้วงดินข้างๆนี่เองนะคะ เพื่อดูว่าระบบเขาโอเคไหมนะคะ ก่อนลูกค้าจะมา test ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำการล้างนะคะ อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทุกคนเราจะบอกว่าอย่างนี้นะคะ ตัวนี้รุ่น 9 นะคะ ก็คือมีระบบ DPF ค่ะ ช่างภาพจะตกแล้วนะคะในจุดนี้ <laughs> DPF อ่ะ เดี๋ยวมาดูปุ่มนี้กันก่อน ปุ่มนี้นะคะเป็นตัว Regenerate ซึ่งจริงใหม่เคยทำคลิปไว้นะ เกี่ยวกับ การดักจับเขม่าวควันจากท่อไอเสียเนาะซึ่งอันเนี้ยมันจะขึ้นโชว์หน้าจอนะคะให้กดเคลียร์ออกเวลาเขม่ามันเยอะแต่ถ้าเราไม่เคลียร์มันก็จะโหลดนะคะดังนั้นการใช้รถ ตัวนี้ก็ต้องใช้น้ำมันที่สะอาดนะคะ1เพื่อให้การเผาไหม้สะอาดมากขึ้นนะคะแล้วก็คอยสังเกตด้วยนะคะคนขับรถรุ่น9นะคะเผื่อใครมีรุ่น9อยู่แล้วนะคะไม่ได้ซื้อจากเราก็ดูได้นะคะแล้วก็ สามารถจะต้องคอยสังเกตตรงนี้นะคะถ้าไม่อย่างนั้นมันจะล็อกนะคะเพราะว่าระบบเซ็นเซอร์เขาเนี่ยค่อนข้างเยอะถามว่าดีไหมดีค่ะเพราะมันทำให้ประหยัดน้ำมันนะคะมากกว่าเดิมตั้ง 18% จ้า ยุคนี้นะคะข้าวยากหมากแพงน้ำมันแพงแพงมากนะคะดังนั้นต้อง ถือว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์ในเรื่องการประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวนะคะ อ่ะด้านในถือว่าครบครันนะคะครบครันก็มีเหมือนคนอื่นเขานะคะมีที่ปัดน้ำฝนมีทุกอย่างนะคะแล้วก็ อะไรคะเลิกกดเล่นค่ะลงนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูเครื่องว่าสวยหรือเปล่า นะคะ ไปค่ะ อ่ะเดี๋ยวปิดก่อน นะฮะ โอเค ไปค่ะ มาค่ะอ้วน <laughs> อยากให้ดูว่าแพร control ของรถคันนี้นะคะสวยงามจริงๆนะคะ เพราะว่า ความเดิมของเขานะคะแล้วก็สนิมนะน้อยมากไม่มีเลยนะคะ พูดง่ายๆเลยว่าคันนี้ พร้อมลุยงานนะคะลูกค้าท่านใดมองหารถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะกับคันนี้นี่ดูเดิมไหมฮะ โอ๊ยโอ๊ย นะคะ นี่ค่ะเดิมแน่นอนเนาะสวยเลยนะคะแห้งกริบ แล้วก็นี่ค่ะเครื่องนะคะเครื่อง รอสักครู่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องเปิดก่อนเปิดได้เลยเนาะ มาค่ะ เราก็จะให้ดูหน้าตาเครื่องยนต์ของพวกเรา นั่นก็คือ JO5E-TJ นะคะเป็นเครื่องฮีโน่4สูบนั่นเองนะคะว่าทำไมถึงประหยัดน้ำมันค่ะ แล้วก็ ชั่วโมงเพียง 6,000 นะคะเครื่องก็ยังสวยอยู่นะคะแล้วก็ที่เห็นค่ะคือต้องระวังเรื่องเดียวก็คือความสะอาดของน้ำมันนั่นเองนะคะ DPF นะคะแค่นั้นเอง แต่ถ้าซื้อรถแล้วมีปัญหา สามารถทำไมคะ สามารถ แก้ไขได้ค่ะ จริงๆจริงๆซื้อรถกับเรานะคะ ยินดีให้บริการนะคะโอ้ยราวจับเป็นไงคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวตก แล้วก็ที่สำคัญมีที่กันลื่นด้วยนะคะอันนี้ดีมากเลยนะคะ โอเค แล้วก็มีไฟด้วยเนาะไฟไซเรนนะคะ safety ต่างๆ ครบครัน มาพร้อมกับลืมบอกกล้องหลังจ้ะ แต่ไม่สามารถ pan ได้ <laughs> เดี๋ยวตากล้องจะตก <laughs> ลงค่ะ โอเค ซึ่งทำไมมีกล้องเฉพาะรุ่น 9 นะคะทุกคน รุ่น 8 ไม่มีกล้องนะ ลงค่ะลง กระจกรอบตัวเลยนะคะ ดีมาก ดีมากเลยไม่แตกสักบานนะคะ อุ้ยแล้วก็ อีกอย่างก็คือมีที่เก็บของ มีขุมสมบัติอะไรอยู่ในนั้นไหม <laughs> นี่นะคะ เปิดเก็บของได้เนาะ ดี โอเค มาค่ะ ลงมาค่ะ มาเรามาต่อกันดูรูปลักษณ์ภายนอกของรุ่น 8 เอาแบบเร็วๆเนาะเพราะรุ่น 8 แบบ มีคนทำรีวิวเยอะแล้วอะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่บุ้งกี่ก็เดิมนะ เห็นเลขตอกไหมคะเนี่ย บุ้งกี่นะคะ มีเลขด้วยนะคะ รางวัลที่ 1 แน่นอนทุกคนจำค่ะ 25803 3 ตัวท้ายค่ะ เอ้ย 809 809 โอเค ตัวนี้นะคะก็บุ้งกี่สวยงามอยู่เลยนะคะ อาจจะมีรอยดินนิดนึง คือพอดีว่าเรามีการ test นะคะ ไม่ได้เอาไปตากไกลนะ รถของเรานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นยังไม่ได้ใช้งานนะคะ เพราะว่าต้อง test ระบบนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปล้างนะคะ ซึ่งข้างหลังก็ยังสวยอยู่เลยนะคะ มีการเสริมด้วยนะคะ เสริมแผ่น ด้านหลังนะคะ เหล็กด้านหลังให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ฟันก็ยังโอเคอยู่นะ มาแล้วมาดูกันต่อที่รุ่น 8 ค่ะ รุ่น 8 ก็เป็นรุ่นทำไมคะ ยอดนิยมค่ะ ยอดนิยมมาร้านเราก็จะมี KOBELCO รุ่น 8 จอดอยู่ที่ร้านเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราเลือกตัวนี้มาเพราะตัวนี้นะคะ ชั่วโมงใกล้เคียงกันแล้วก็ รูปลักษณ์นะคะ สวยงามค่ะ ซึ่งตัวนี้เคยทำรีวิวไปแล้ว เพราะว่าตัวนี้มีลายเจาะด้วยนะคะเผื่อลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการรถที่จะไปใช้สำหรับเจาะใส่หัวกระแทกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ใช้ได้เลยนะคะ ของเดิมจากโรงงานนะคะ ทนทานแน่นอนค่ะ ซึ่ง body นะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยว่า body ตัวรถนะคะ เขาก็จะค่อนข้างที่จะ กระทัดรัดกว่านะคะ กว่ารุ่น 9 ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะ ปี 13 เนาะตัวนั้นปี 14 นะคะลืมบอกปีเดินผ่านเพจไปได้อย่างไร อันนี้ก็คือปี 13 ค่ะก็เป็นตัวท้ายๆนะคะของรุ่น 8แล้วก็ช่วงล่างนะคะใบคมนะแต่อาจจะมีความสนิมมากกว่านิดนึงเนาะ มีสนิมมากกว่าแต่ชั่วโมงใกล้เคียงกันนะคะแล้วก็ชั่วโมงอ่ะเปิด ชั่วโมงอยู่ที่ 6,380 ชั่วโมงนะคะตัวนี้ซึ่ง 6,380 ชั่วโมงก็ใกล้เคียงกับตัวนั้นเลยเนาะใกล้ๆกัน มาค่ะ อันนี้ก็อาจจะอยู่ในโซนที่โดนหิมะนะคะก็จะมีผุนะคะนิดหน่อย แต่หัวใจเขาก็ไม่ผุนะคะหัวใจเขายังดีอยู่นะพวกเฟรมเครื่องอะไรอย่างเงี้ยคือซื้อรถที่ร้านเราเรามีการรับประกันนะคะลูกค้าไม่ต้องกลัวคือเครื่องปั๊มนะคะ1เดือนหรือ240ชั่วโมงค่ะอันใดอันหนึ่งถึงก่อนนะคะ เหมือนกันเลยนะคะอันนี้ความแตกต่างนะคะเมื่อกี้ที่เราเห็นน่ะมันก็จะมีแผงเนาะ แผงตัวดักจับนะคะมันจะเยอะกว่านะคะก็อันนี้ก็จะเป็นแผงใหญ่นะคะที่เขาดีไซน์มาไม่เหมือนกันนะคะรุ่น 9 ก็มีการปรับเปลี่ยนขึ้นไปนะคะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะอันนี้นะคะเราก็จะมีในส่วนของตัวปรับนะคะตัว control มาค่ะ ซื้อรถที่ร้านเรานะคะเราก็ จะมีการ เปลี่ยนถ่ายของเหลว มาดูท้าย คันนี้นะคะก็อย่างที่บอก KOBELCO ก็ตัวนี้นะคะรุ่น 8 จะไม่มีกล้องหลังนะคะ ไม่มีกล้องหลัง เดี๋ยวมาก้มดูข้างล่างกันนิดนึงว่า ก็เนี่ยนะคะไม่ได้ผุนะคะแล้วก็ อย่างความแตกต่างก็อาจจะ ตรงเนี้ยก็คือว่าเฟรมเนี่ยเขาก็ยังสวยอยู่ แต่อาจจะมีแบบว่าจอดนะคะแล้วก็ มีสนิมบ้างเล็กน้อยแต่เนี้ยถือว่าก็ไม่ได้หนักนะคะอันนี้แต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบนะคะก็สามารถทำสีได้เนาะ มาไปกันต่อค่ะ Counterweight มีลูกเดียวถูกต้องอย่างที่บอกเนาะเมื่อกี้มี counterweight 2ลูกนะคะซึ่ง body รถก็จะมีความหนักมากยิ่งขึ้นนะคะหนักกว่าเดิมเนาะแต่ว่าตีเป็น20ตันนะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะ body เขาจะใหญ่กว่าเหมือน Mark 10 บ้านเราเลยนะคะ มาดูกันต่อนะคะนี่ก็คือตัวปั๊มค่ะ ปั๊มก็ยังเดิมอยู่แล้วก็สวยอยู่นะคะ ไปค่ะ แต่ถ้าฟังเสียงเครื่องเนี่ยบอกเลยว่ารุ่น 9 ชนะขาดรอยนะคะ เพราะว่าเสียงเครื่องนิ่มมากนะคะ เบามาก แล้วก็ประหยัดน้ำมันกว่าด้วยนะคะ ราคานะคะก็คันนี้จะอยู่ที่ 2 ล้านต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ส่วนคันนี้ก็จะอยู่ที่ 2 ล้านกลางๆนะคะ เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ได้สิ่งที่คุ้มค่าคือการประหยัดน้ำมันค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปด้านหน้าพร้อมกันนะคะ ก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะขุดเนาะสาธิตตักให้ลูกค้าดู ดีไหมฮะ อุ้ยลืมบอกดูบุ้งกี่บุ้งกี่นี้ก็ยังสวยอยู่นะคะ บุ้งกี่ค่ะ บุ้งกี่รุ่น 8เหมือนกันเลย คือส่วนใหญ่เขาก็จะเสริมมานะคะ แต่อันเนี้ยเขาก็จะเป็นการบุ้งกี่ก็มีหลายแบบเนาะ มีแบบธรรมดา แล้วก็มีแบบว่าตักธรรมดานะคะ แบบนี้แบบปะ slope แต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบเปลี่ยนได้นะคะ เอาที่ลูกค้าใช้งานได้ค่ะ ถ้าไหนใช้ไม่ได้ก็เปลี่ยนได้นะคะ โอเค ไปค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปรีวิวการทำงานจริงกัน ยังไงบ้างคะทุกคนจบการรีวิวนะคะ คุณสมบัตินะคะของรถทั้งสองคันของเราไปแล้วนะคะ สวยสดงดงามกันเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นนะคะพลาดไม่ได้นะคะ ต้องแวะมา test ด้วยตัวเองนะคะ ที่ร้านของเราสหเครนนะคะ อยู่ที่กม54 เส้นบางนาตราดนะคะ เลยโรงไฟฟ้ามาเพียง 2 กิโลนะคะ วงเล็บขาเข้าชลบุรีค่ะ อ่ะและอย่าลืมนะคะ โทรสอบถามนะคะ ที่เบอร์โทรของใหม่นะคะ 0934649555 ค่ะ แล้วก็เซลล์ท่านอื่นๆนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ส่วนเรื่องไฟแนนซ์นะคะ ไม่ต้องกังวลใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เรามีไฟแนนซ์รองรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ไม่ว่าท่านจะเป็นบุคคลธรรมดา หรือจะเป็นห้างร้านนิติบุคคลนะคะ บริษัทได้หมดเลยนะคะ โทรมาค่ะ โทรมาสอบถามใหม่นะคะ หรือน้องเซลล์ต่างๆ ได้เลยนะคะ เรายินดีพร้อมให้คำปรึกษานะคะ เรื่องไฟแนนซ์ด้วยนะคะ อ้าว ก่อนจากกันไปต้องทำไมคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้กับพวกเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ อากาศเย็นมากนะคะ ไม่ร้อนเลย <laughs> ไม่ร้อนเลยค่ะ โอเค อ่ะอย่าลืมเพจเราก็คือ Sahacranemachinery นะคะ Facebook ก็ได้ YouTube ก็ได้นะคะ กดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
Sahacrane Machinery.